คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม เด็กที่ต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิป
สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับช่องเลยๆด้วยไฮโลนะครับ วันนี้ผมก็มาในคอนเทนต์ เรื่องของการเขย่า แล้วเทลินนะครับ แบบหน้าลายโอเคนะครับคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ใหม่ของช่องผมนะครับ ก็มี แฟน ช่องนะครับ ขอมานะครับว่า แล้วเราจะแทงยังไงโอเคเนาะ วันนี้ผมก็จะมาออกคลิป แล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ย ชมไปด้วย ทายกับผมไปด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมี แขกรับเชิญนะมา เขย่าให้ผมฟังแล้วก็ผมก็จะริน ทายไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมทายไปเลยนะครับ ว่า ไฮโลเปิดนี้ ท่านชอบอะไรออกอะไรนะครับ ก็ ไปกันเลยนะครับสัก10เปิดนะครับท่านผู้ชมขยับมาเนี่ยหน้านิดนึง เอาเลยครับเดี๋ยวเรา ตั้งเปิดแรกเขย่าแล้วก็เปิดก่อนนะ เปิดแล้วก็ตั้งใหม่ ออกหน้าไหนเขย่าหน้านั้นเลย552ก็นี่เลย เขย่า552เลย ก็คือ มีแฟนๆต่างประเทศนะครับ เอาใหม่ครับแป๊บหนึ่งมีแฟนๆต่างประเทศนะครับขอมา โอเค665นะครับท่านผู้ชม ตั้งแบบนี้นะ พีระมิดนะครับเอาเลยครับ ดูนะ ลองทายดูนะครับท่านผู้ชม ทายไว้ในใจนะครับ ผมก็คิดว่า แนะผมก็คิดว่า โอ้622โอเคครับเปิดแรก คิดถูกใช่ไหมครับโอเคครับเปิด2ฟังนะครับ เปิด2นะครับท่านผู้ชมทายดู ผมว่า เปิดดูนะ เนี่ยโอเคไหมครับ เปิดที่3ครับ ฟังครับท่านผู้ชม ลองทายดูนะครับเปิดที่3แล้วนะ ถูกกันไหมครับ เปิดที่4ครับ ถ่ายดูนะครับท่านผู้ชม ลองมาดูนะครับท่านผู้ชม เปิดที่5ครับ เดี๋ยวจะทายให้ฟังนะครับหลังจากเปิดที่5ติดตามดู ฟังนะครับท่านผู้ชม นึกไว้นะว่าออกอะไร ลองมาดูครับ โอเคครับ เปิดที่6ครับเดี๋ยวผมจะทายแล้วก็ บอกลองบอกดูนะครับ ผิดไม่ต้องว่าให้ผมนะ บางครั้งก็ผิดได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับเอาฟังนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับถ้าเป็นผมเล่นนะ ถ้าได้ลินแล้วนะครับผมก็จะกัก54ลองดูกัก54ลองดูนะ โอเคไม่ผ่านเนาะก็ได้ทุนคืนนะครับ เปิดที่7ครับ แต่ถ้าเป็นเสียงนะครับ เสียงแหลมๆอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็กัก54ครับไม่น่าหลุดนะครับ โอ้ โดนเต็มๆครับท่านผู้ชม เต็มๆนี่คือเจ้ากินนะครับ <laughs> ฟังนะครับเปิดที่8แล้วเนาะ ตอนนี้นะครับถ้า ผมเป็นผู้เล่นผมก็กัก6ต่ำนะครับ มี 2,000 กัก 2,000 นะครับลองดู แป๊วผิดอีกแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับกัก6ต่ำนะครับ4 3เอี่ยวนะครับ เปิดสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายนะครับเราจะ ทำคลิปวันนี้ วันนี้ก็เจ้าก็ค่อนข้างจะเขย่าเหมือนโกรธใครมา5 4ครับกัก5 4 4 2เอี่ยวนะครับ ถ้าไฮโลเขย่านะครับ แล้วกักนะครับมันก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ทุนคืนนะ หรือจะได้ครึ่งหนึ่งนะครับลองดูเอาอีกสักเปิด มีเสียงทึบๆเนาะ โอเคครับกัก6ต่ำนะฮะ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเล่นตามทรงอ่ะถ้าเสียงทึบๆมาก็ต้องเต็ง6ต้น6สูงนะฮะ แต่ถ้าเล่นเสียงรัวๆทึบๆนะครับแต่ถ้าเล่น แบบว่า ได้ลินมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็คือถ้าลินตกช้า ตกช้า5 5 5 5 4หรือ5 4ประมาณนี้นะครับดู นี่ทวนกันนิดนึงนะครับ เต๋ามันก็จะตกแบบ ช้านะครับ แต่ถ้าเป็น6 6เอียวหรือ6 6 2นะ ตัวนี้ก็เร็วนะครับ โอเคเนาะเอาเข้าใจกันเนาะครับ นะครับ คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องรวยๆด้วยไฮโลนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอให้ทุกคนรวยๆครับสวัสดีครับ